สวัสดีทุกๆคนนะ ก็คนเรานี่ เขาบอกว่า ในแต่ละวันเนี่ยนะ เราคิดประมาณ 60,000 เรื่อง คนเราเนี่ย คิดประมาณ 60,000 เรื่อง แต่ละวันนะ นี่ใน 60,000 เรื่องเนี่ย เราลองคิดดูว่า มันเป็นไปได้ไหมอ่ะ เนี่ยแค่ฟังเสียงไปหนึ่งเสียงเนี่ยก็คิดไปแล้วใช่ไหมเนี่ยมาสเตอร์พูดเนี่ย แล้วก็คิดไปได้หลายเรื่องราวนะ แค่มาสเตอร์บอกว่า เขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะ คิดวันละ 60,000 เรื่อง <laughs> เราคิดว่าตัวเองเนี่ยคิดไปเยอะแยะไหมใช่ไหม คิดเรื่องราวมากมายใช่ไหม ทีนี้ใน 60,000 เรื่องเนี่ยนะถ้ามันมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่นะ เกิด ยึดขึ้นมา ยึดเรื่องราวนั้นขึ้นมา มี ความคิดที่ เขาเรียกว่า อยาก มีตัณหาอุปทานนะความอยากคือตัณหาเนาะความยึดก็คืออุปทานนะ ก็จะเกิด ภพชาติแล้วก็เกิดตัวตนขึ้นมา ไอ้การที่ในหนึ่งเรื่องที่เกิด ตัวตนเป็นเรื่องราวเป็นเราขึ้นมาเนี่ยนะ วันหนึ่งเนี่ยต้องไม่ต่ำฝ่า 30,000 เรื่อง นะแค่แต่ที่จริงอ่ะถ้าเรา รู้ว่าคิดปั๊บเนี่ย มันจะมีคนคิดทันทีมันจะมีตัวผู้คิดทันที นั่นน่ะมีตัวเราแล้ว ตัวเราเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นผู้คิดผู้กระทำขึ้นมาแล้ว นะ ฉะนั้น ในทางภาษา ธรรมมันมีภาษาธรรมภาษาคนใช่ไหม ภาษาคนเนี่ยเกิด ดับเนี่ยหมายถึงว่าเกิดจากท้องพ่อท้องแม่นะแล้วก็ดับไป แต่ถ้าเกิดว่า ภาษาธรรมเนี่ย เกิดความคิดมาหนึ่งความคิดนะ เราก็ มีการยึดในความคิดนั้น แล้วก็สร้างภพสร้างชาติขึ้นมาเนี่ยนะ ภพคือภาวะที่ตั้ง แล้วก็เกิดเป็น ภพชาติขึ้นมานี่ก็หมายว่าเป็น มีตัวตนขึ้นมาหนึ่งตัวตนแล้ว สมมติเรามองเห็นปากกา เป็นปากกาของเพื่อนของเรา ถามว่าตัวตนเกิดไหม นะ ก็เกิดก็คือเป็นตัวตนของเพื่อนเรา ซึ่งเราก็ไปหยิบให้เพื่อนเรา ไอ้คนที่หยิบให้เพื่อนก็เป็นเรา มันเกิดเป็นตัวตนสองตัวสามตัวเยอะแยะมากมายแล้วเพื่อนเราก็ไปหยิบให้เพื่อนอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย ฉะนั้นไอ้การเกิดตัวตนนี่ ก็เกิดวันหนึ่งอะเยอะแยะมากมายเหมือนกัน งั้นเรา ก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย ก็ มากมาย เนี่ยเยอะแยะมากมายเหมือนกัน ฉะนั้น ในการปรุงแต่งเรื่องราว แล้วก็ยึดมาเป็นตัวเป็นตนเนี่ยนะ อย่างน้อยๆเนี่ย เกิดดับนะ เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเนี่ยเป็น หลายๆหมื่นครั้งต่อวันเนี่ยนะมันก็ไม่น้อยนะ ถ้าเราคิดว่า ในสังสารวัฏนี้เนี่ยนะ มันมีหลาย กับหลายกันหลายปี เป็นหมื่นหมื่นแสนแสนปีเนี่ยคิดดูว่าวันหนึ่งเนี่ย มันเกิดดับเท่าไหร่ แล้ว เราเนี่ยเกิดดับเกิดดับมา เป็นสังสารวัฏเนี่ยถ้าพูดถึงสังสารวัฏในแต่ละวันเนี่ย มันก็เป็นหมื่นแหละนะ และสังสารวัฏที่เรา เกิดดับเกิดดับจากท้องพ่อท้องแม่มาเนี่ย แล้วเกิดดับไปเป็นสัตว์เดรัจฉานต่างๆทั้งนะเป็นเทพเทวดาทั้งหลายนี่ครับ เยอะแยะมากมาย ก็เกิดดับเกิดดับอีกแหละนะ ทีนี้ คนเราเนี่ยคิดว่า พอเกิดมา แล้วดับ ถ้าในทาง โลกเราเนี่ย ถ้าคนเราเนี่ยนะ เป็นหนี้เป็นสินอะไรก็แล้วแต่นะ ถือว่า หนี้สินนี่ถ้าดับไปพวกเนี่ยดีหนี้สินนี่เป็นศูนย์ทันที คำว่าดับนี่พวกเราก็รู้อยู่แล้วนะ ก็คือหนี้สินเนี่ยจบ นะ แต่ว่าการที่เรา ทำไมในชีวิตในแต่ละวันเนี่ย เราเกิดดับเกิดดับเป็นหมื่นๆครั้งล่ะนะ ก็เพราะว่าพอเกิดเรื่องนี้ นะอัตตาตัวตนเกิดขึ้นมา เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดเรื่องนั้นไปอีกเรื่องหนึ่งก็ดับจากตัวตนนี้ไปเกิดเป็นตัวตนนั้นดับจากตัวตนนั้นไปเป็นตัวตนนี้ แล้วถามว่ามันเกิดมันดับไหม มันไม่ได้เกิดดับนะ มันย้ายเรื่องอ่ะมันย้ายเรื่องเหมือนหนังอ่ะ เรื่องนี้เสร็จแล้วก็ไปเรื่องนั้นเรื่องนั้นไปเรื่องนี้ ไม่ใช่หนังเป็นเรื่องเรื่องนะเหมือนหนังเป็นตอนตอนอ่ะ เหมือนกับเพลงที่เขาตั้ง เกิดมาต้องตายร่างกายผุพังผู้คนเขาชังคิดยิ่งระวังไว้วัน ต่างเกิดกันมาร่วมโลกเดียวกันเนี่ยเหมือนว่าโลกนี้คือละครไอ้เพลงนี้มันชื่อเพลงว่า โลกนี้คือละคร งั้นในละครหนึ่งเรื่องเนี่ย หนึ่งเรื่อง2 ชั่วโมงเนี่ย เราก็คิดว่า มันคือหนึ่งเรื่องคือการเกิดแล้วก็ดับหนึ่งเรื่อง แต่ที่จริงไม่ใช่ ในหนึ่งเรื่องมันก็แบ่งเป็นฉากแบ่งเป็นซีนแบ่งเป็น ตัวละครพูด ใช่ไหม คำพูดเกิดดับเกิดดับอีกเยอะแยะมากมาย ในแต่ละฉากแต่ละฉากใช่ไหม งั้นเราดูหนังเนี่ย ใน1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงหนังเรื่องนึง2-3 ชั่วโมงก็แล้วแต่นะ แล้วมันเกิดดับเท่าไหร่ แล้วตัวตนเรามีเท่าไหร่ แล้วมันหายไปไหมอ่ะ เนี่ย แต่ถ้าดับในโลกนี้หมายถึงว่า หนี้สินหมด เนี่ย หนี้สินในทางโลกโลกทางรูปทั้งหลายนะมันหมด คือรูปมันดับ แต่นามมันไม่ดับ ฉะนั้นหนี้สินทางนามมันจึงไม่ดับ ไอ้หนี้สินทางนามคืออะไร ส่วนหนึ่งคือเรื่องของพลังงาน ส่วนหนึ่งคือเรื่องของ จิต ที่คิดปรุงแต่งสัญญาความจำต่างๆนะ วิบากต่างๆ การกระทำต่างๆที่มัน จดจำในสัญญาต่างๆมันไม่หมดเนี่ย มันก็เลยเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา นะ ทุกครั้งที่มีเกิดมีดับทุกครั้งมีทุกข์ตลอดเวลา ทุกครั้งที่เกิดที่ดับทุกครั้งเนี่ย มีกฎธรรมชาติสอดแทรกทำงาน นะเป็นเหตุปัจจัยกันตลอดเวลา สังเกตไหม ดูหนังหรือดูละคร แต่ละฉากแต่ละซีนแต่ละ บทเนี่ยนะ กว่าจะจบเรื่องเนี่ยนะก็คิดดูแล้วกันว่า เราไปถึงไหนถึงไหนถึงไหนแล้ว พอหนังจบ คิดว่าจบมันยังไม่จบนะ กลับมาก็ยังปรุงแต่งต่อ ในเรื่องราวของหนังนั้น แล้วก็ มีหนังเรื่องต่อๆไปอีก ฉะนั้นคำว่า ภพชาติเนี่ย ปัญหาอุปทานภพชาตินี่ มันไม่มีจบสิ้นนะ มันเป็นสังสารวัฏจนกว่า เราจะ ไม่เกิด และมันก็จะไม่ดับ ไม่เกิดนั่นหมายความว่า ฉากแรก เห็นพระอาทิตย์กำลังขึ้น จากท้องฟ้า ในจอหนังนะแล้วก็ มีเสียง กาเสียงนกร้อง เราก็คิดปรุงแต่งว่า โอ้ เห็นธรรมชาติกำลัง วันใหม่เกิดขึ้นมาแล้วนะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรนะ คิดว่าเราไปอยู่ในตรงนั้นเราไปแล้วเกิดตัวเราเกิดตัวตนขึ้นมาแล้ว แล้วพอหนังมันทุกข์เราก็ทุกข์ตามไป ตรงเนี้ย มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอด ฉะนั้น เราจะคิดนะว่า เราจะไปจากไอ้ ตัวสังสารวัฏนี่ง่ายๆแต่ถ้าเกิดว่า ดวงอาทิตย์ขึ้น สักแต่ว่าเห็น นกร้องสักแต่ว่านกร้องไก่ขันก็ สักแต่ว่าไก่มันขันไป ไม่ได้ปรุงแต่งต่อว่ามันมี ตอนนี้ตอนเช้าหนอ สมมติเราไปต่างจังหวัด ภรรยาเราตื่นหรือยังลูกเราตื่นหรือยังสามีเราตื่นหรือยัง เนี่ยผัวตื่นหรือยังเนี่ย มันต้องมีตรงนี้ขึ้นมาปั๊บนี่ มันก็เป็นทุกข์แล้ว แต่ถ้ามันดับ เมื่อไหร่